นี่คือกระท่อมหลวงปู่สวง นะ อยู่ที่สวนพุทธธรรม
เปิดแดงแค่
ไม้กล้วยด้วยอ่ะ
สาธุสาธุสาธุ
เลขจะได้มาแบบกล้วยๆโอ้ยต้นโพหลวงเยอะเลย
เลขจะได้มากล้วย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ต่อหน้าหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวง
จุดกี่ดอก9 ดอก
ที่
9
ใช่ไหม
กระท่อมบายตึกเจียข้าวน้ำดีเป็น เขียนของหลวงปู่สวงนะครับ นะคือในยันของหลวงปู่สวง ข้าวน้ำดีบายตึกเจีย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 นะครับ เจียจะนับดีมากๆวันนี้ก็มาถวายนะครับธูปเทียน หลวงปู่นะเอาธูปเทียนแล้วก็เครื่องดื่มหลวงปู่นะครับมี เครื่องดื่มที่หลวงปู่ชอบด้วยเนาะนะครับนะแล้วก็ มาดูตัวเลขของฝาเครื่องดื่มด้วยแล้วก็ กาแฟ ก็จุดได้กันนะ
จะจุดธูปมีกี่อันจุดอันเดียววะ
ครับ
อันเดียว
โอเค
ก็มาดู
อ่ะดูน้อง
เลขของฝาเครื่องดื่มหลวงปู่บางคนที่หาเลขไม่ได้ก็จะมีเลขของฝาเครื่องดื่มหลวงปู่เข้ามาแทนที่เนาะ ถวายเครื่องดื่มหลวงปู่ก็จะมีเลขให้ในฝาเครื่องดื่ม เนี่ยคุณผู้ชมโอ้กล้องไม่ชัดเลย นะครับถ้าไม่ชัดเดี๋ยวจะบอกให้ก็แล้วกันนะครับ9935นะครับ935นะครับคุณผู้ชม935 935นะครับด้านข้างนะครับ 935ด้านข้าง935
น้องแอนฟิวนะครับตอนนี้กำลังจุดธูป เสี่ยงทาย
582นะครับข้างใน582นะครับเดี๋ยวอาจจะส่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นธูปอะไรธูปของคนจีนนะครับ
ใช่ค่ะของคนจีน
ธูปคนจีน
เรามาดูจุดธูปเสี่ยงทายด้วยนะครับเลขมันจะเหมือนกันหรือเปล่า
จะปักตรงไหนดีปักในกล้วยเลยเนาะจะได้กล้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ปักที่กล้วยเลยค่ะ
อ่ะอธิษฐานเอาสาธุสาธุ น้องเอ็นฟิวกำลังจมคาถาอยู่
เหมือน59เนาะแต่ว่าเดาว่า
เหมือน
เดาว่า59
เดาว่าเป็น59ในธูป
แค่เดานะคะ
แค่เดาโอเค
เอา ในกล้วยยังไม่ใช่มีตัวเลขบน
มีค่ะ
เดี๋ยว คุณผู้ชมดูเด้อมีตัวเลข
อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูเลข ที่กล้วย น้องฟิวก็เห็นเลขที่กล้วยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหน ตรงไหนเนาะ ใส่
นี่341
ฮะ
นี่เลข3
3
341แต่นี่แอนฟิวเห็นตรงนี้เป็น7นะ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้คือคนขายเขาเห็น แต่แอนฟิวเห็นเป็นนี่เลข7
7
3 7
3 3ชัดนะน่ะ
นะ3 4 1 หรือ3
1
4 7
3 4 1ก็สวย3 4 1เลย
ค่ะ3 4 1กับ3 4 7เพราะว่า1กับ 7ตัวเดียวกันนะคะ
ใช่ ใช่3 4 1เนาะ
ค่ะในนี้ชัดมากเลย
ชัดนี่เห็นไหมชัดเลยเนี่ย
ค่ะชัดมาก3 4 1นะคะ3 4 1
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้น
หรือ3 4 7นะคะอย่าลืม
อย่าลืมเด้อ3 4 1หรือ3 4 7
<laughs> ค่ะ
นี่ จะเหมือน3นะนี่
ใช่3อะไรรอดูนะคะ
นี่
ตัวนี้ไม่ชัดเหมือนตัวโน้นตัวโน้นชัดกว่า
นี่
อืม
นี่เขาเรียกว่าไห
ไหน
โบราณนะครับคุณผู้ชมนะครับข้างในนี่ก็จะมีพระ อยู่เยอะ พอสมควรนะครับ ไหน นี่3แล้วเนาะ
ค่ะ
3แล้ว
มาแล้วนะคะเลข3แต่ว่าเหมือนจะแตกเนาะ มันจะแตกตรงเลข3ออก
ผ่ากลางเลย
เหมือนจะเป็นเลข5นะ เมื่อกี้แอนฟิลเดาไว้59เนาะ
ปูได้เด้อ
เลข 3ตัวกลางอาจจะเป็น5
ปูเด้อนี่
แต่3 เหมือนจะแตกออกนะคะแต่ว่า5ต้องรอดูเนาะ
ปูวันปูแล้ว
มองตัวเลขที่กล้วยก็ชัดมากเลยนะคะ341หรือ347นะคะ เลขที่กล้วย
จ้ะ ชัดจ้ะ อะไรนะชะเมง
จะบาเชง
จะปา
จะบะเชงจะบะเชงค่ะจะบะเชงจ้ะ
จะปาเอง
บะเชง
โอ้ยเลข5แน่ๆค่ะ แอนฟิลเดาไว้59นะคะ รอดูนะคะรอดูทำไมธูปมันเหมือนมีไฟอยู่ข้างในเลยอะ
เออใช่
เนาะปกติหนูไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
เออนี่
ใช่ตรงไฟเนี่ยมัน 2
มีไผ่ไผ่
ไปดู เลขเห็นเลขอะไรเอ่ย
จะบ้าเชง
3 5แล้วค่ะแต่ว่า3นี่เหมือนจะแตกออก แล้วก็มีไฟอยู่ข้างในอ่ะ เหมือนแตกให้เราใช่ค่ะเหมือน
แดงเลยเนาะ แดง แดงเลยอ่ะ
เนี่ยจึงขึงเลย
แดงเลยแดงแดงจริงคืน
แดงจึงคืงเลย
มาแล้ว5แน่นอนค่ะ
จ้ะ ตรงเลข3เนี่ยมันแดงจึงคืงเลยนะ
ใช่แดงแดงเนาะแบบแดงแบบมันมีไฟอยู่ข้างในนะ
ใช่ จ้ะจ้ะ
5 5ค่ะ
ชัดเนาะ 3 3 3ก็ชัด
ค่ะ
จะพักเช
5 แน่นอน
แต่ว่ามันก็ตรงนี้มันเหมือน2นะมันเหมือน2จะบะเชงเลยนี่
อ๋อใช่มันแตกออกมาเป็น2โอ้ยตาซ้ายกระตุกโอม
เนี่ย เนาะ
ลองเป็น
จงโชคดีโชคดีโชคดี
ฮะกระตุกด้วยกระตุกตรงไหน
เอาไปใส่
ตาซ้ายกระตุกโชคดีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
แสดงว่าทูบนี้นี่แบบน่าจะมีโชค
อืม
แอนฟิลเดาไว้59นะคะ
หืม
ไม่ที่แอนฟิลเดาไว้59รอลุ้นว่าตัวสุดท้ายจะเป็นตัวไหนนะคะจะมา59เหมือนแอนฟิลหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวอื่นนะคะ
มาเจ็ด
อืม
เพราะว่าตาซ้ายกระตุกเมื่อกี้จุ๊บจุ๊บ
ใส่ในหัว
หัวร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้ายน็อกขวาน็อก
ขวาร้ายซ้ายดีคือซ้ายจะดีค่ะ
ใช่ อืม
โอ้ไม่เวลาพักผ่อนเลย
อ่ะลุ้นตัวที่3กัน
ค่ะ
ลูกน้องจะมารับไปกินเหล้า
เรามาลุ้นตัวที่3กัน
ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ
ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะ
ไป รับ
ลุ้นตัวที่3กันอ่ะ
คือที่เมาอยู่เยอะเราไม่สั่ง
ที่สมุดว่าเลข 4นะคะรอดูนะคะว่า
กินแต่ของกับที่เรา
เลข 4จริงไหม
กินกับเศรษฐีเนาะ
จะแตก
เลข3
กินแบบ
ทำไมให้เราลุ้น
5
นี่คือจีวรหลวงปู่สวงนะครับ
นี่ดู
ได้มา
จะเป็นอะไร
จีวรหลวงปู่สวงที่เป็นยันหลวงปู่สวงนะ
ไฟยังไม่หยุดเลยอ่ะ มันยังแดงอยู่เลย
เป็นยันที่หลวงปู่สวงเขียนไว้นะ
นี่นะคะท่านผู้ชมไฟยังแดงอยู่ข้างในเนาะ
จะมา
ปกติหนูจุดหนูไม่เคยเห็นแบบนี้นั่นนี่
ตอนนี้น้องแอนฟิลคนมีเซนส์นะครับมาจุดธูปที่ กระท่อมหลวงปู่สวง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งก็ชอบเหมือนกัน
อยู่ที่สวนพุทธธรรมนะคะอยู่ที่บ้านตาเตียวนะคะ
มันตาแตว
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จ้ะ
35เลย
ไม่รู้
เสาหลวงปู่สวงนะครับเป็นเสาเก่าแก่ดั้งเดิมนะครับที่ว่าผูกไว้ในกระท่อม
มาหรือยังเอ่ย
แต่ขอส่องให้ดูนะครับ
35อะไรนะคะลุ้นลุ้น
นี่คือเสาแท้ๆหลวงปู่สวง
ลุ้นมากๆเลยเนี่ยทำไมแบบมาช้า
เป็นเสา หลวงปู่สวงเสากระท่อมหลวงปู่สวง
เลขกล้วยก็
ที่ได้มาทำ
น้องฟิวพูดเลขกล้วยให้หน่อยเห็นตัวไหนเลขกล้วย
กล้วย3
ไหนตรงไหน
นี่3 4 1 1กับ7ก็ตัวเดียวกันก็3
3
4 1กับ3 4 7ลุ้นเลขทูบมากเลยค่ะว่าจะมาเลขไหน
3 4 1 พวกข้างในแดงเนาะ
ใช่แดงมากเลย
ธูปนี่แดงมากนะครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าแดงตรงไหน
แดงข้างใน
นี่ เห็นไหม แดงข้างในเนี่ย
อืม
นี่แดงเลยออกสีแดงเลยสีแดงรางวัลที่1เลยนะนี่
เนาะ
อืม
ใช่
สาธุ
เห็น9เนาะ
9แล้ว ฟิวเดาไว้59นะคะท่านผู้ชมว่าจะมา9หรือเปล่ารอดูนะคะตอนจบ
เก้าจริงๆเลย
เลขอะไร
359
พี่สมุดว่า4ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ผมว่า4แอนฟิวว่า 9แอนฟิวถูกนะครับผมไม่ถูก
ตรงกับเลขนั่นนะ
<laughs> 9จริงๆโอ้ย
9
ถูกนะคะ แม่นเกิน
3 5 9 3 5 9เนี่ย
แม่นเกินพี่สมุดว่า
ดูแม่นไหมล่ะ
4
แม่นมาละ
แม่นไหม
<laughs>
แม่นแชงเลย
ชบาเชงค่ะไม่ใช่ชแมงเชง
เฮ้ สบะเซงเลยสบะเซงโอ้ย
359 จริงๆนะคะท่านผู้ชม
โอ้เนี่ย ควัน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 
อุ้ยดูทำไมแดงจัง
ควัน ควันควันออกแรงเลยนะ
กับแม่หนู
ตะบนตาตึงตึกตึงตึงไง
โน่
อุ้ยแดงเลยนะคะนี่
แดงโล่เลยโอ้
เหมือนมีไฟอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ
ทูบนี่เหมือนสีแดงตลอดนะ
นู่นดูโอ้ยหนูไม่เคยจุดแล้วเป็นแบบนี้นะนี่
บ่
ค่ะ ไม่เคยเห็นเลยในครั้งแรก
ไม่ จุดแล้วไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยเห็นที่ไฟมีแดงตลอดเวลา
เห็นครั้งแรกเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะ
ใช่ค่ะครั้งแรกที่เคยจุดมาเลยนะคะนี่
อ๋อ
เลข359จะอยู่ในเลขฝาเครื่องดื่มเป็นร้อยหลวงปู่เด้อ
โอ้ยนี่ไงตรงกับเลข ฝาเครื่องดื่มน้องปูพอดีเลย
ตรงกันเลย
นี่ของอันนี้เป็น953นะคะไม่ชัดเลย
อ๋อกลับกันนิดหน่อย
ใช่ นี่
เลขฝาเครื่องดื่มหลวงปู่ 935
935 โอ้
935
935นะคะฝาเครื่องดื่ม
แต่จุดนี้เป็น9แต่จุดนี้เป็น 359
เป็น 359 อ่ะส่องไหม
ไหน นี่ตัวเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวเดียวกันจริงๆ
แล้ว ใช่ค่ะแล้วแอนฟิลเดาไว้59ก็มาจริงๆนะคะ
นี่ฝาเครื่องดื่มหลวงปู่นี่ เห็นไหมตัวเดียวกันเลยเนี่ยนี่
ค่ะ
935กับตัวบนเห็นไหม
935กับ9กับ359เนาะเป็นตัวเดียวกันเลย3ตัวตรงๆเหมือนกันเลยนะคะโอ้
จ้ะจ้ะจ้ะ
สุดยอดเลยวันนี้
สุดยอดเลย เอาเป็นภาษาเขมรชัดเจน
ชบาเชงนะคะ
ชบาเชงชบาเชงนะครับ ชบาเชงเลย
เดี๋ยวแอนฟิวจะไปสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมก่อน
จ้ะ
เลขอะไรเอ่ย
แอนฟิวสรุปตรงนี้เลยเอาสรุปเลยเรียกนี้เอาสรุป
นะไหนแอนฟิวจะเขียนด้วยเดี๋ยว
เร็วๆเฮ้ยต้องเขียนด้วยบ่
เขียนเลยเนาะเขียนให้ท่านผู้ชมดูแบบชัด
อ๋อจะเขียนดูให้ท่านผู้ชมดูชัดๆอีก
ๆใช่ค่ะ
เลขอะไรเอ่ย
อ่ะดูนะครับน้องแอนฟิวจะสรุป
359 16 พยเนาะ
16 พย
64
64
ค่ะ เลขทูป
เลขทูป
359เลขฝา
เลขฝา เครื่องดื่มหลวงปู่
เครื่องดื่มนะคะ เอาแต่เลขฝาเครื่องดื่มก่อนเนาะ
จ้ะ
935
935นี่ตัวเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่
ใช่ค่ะ
เลขกล้วยเลขกล้วยกล้วย
สวน พุทธธรรม เลขกล้วย
สวนพุทธธรรม
เลขกล้วยที่ถวายนะคะ
จ้ะ
341หรือ347
7นี่ อ่ะนะครับที่ กระท่อม หลวงปู่สวง นะครับ
นี่นะคะ เลข สรุปนะคะเลขธูปนะคะ359เลขฝาเครื่องดื่มที่ถวายหลวงปู่935นะคะแล้วก็เลขกล้วยที่นำมาถวายหลวงปู่ก็341หรือ347นะคะ
จ้ะ จ้ะ ที่สวนพุทธธรรม
พุทธธรรมค่ะ อยู่ที่บ้านตาเตียวทับหลัดนะคะ
จ้ะลองไปเสี่ยงดูเด้อ
ค่ะ
ลองไปเสี่ยงเบิงลองไปเสี่ยงเบิง แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ